โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ทุกคนแล้วก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคนนะ ใช่แล้ววันนี้เราก็มากับ Add-on ที่มีชื่อว่าปรสิตนะทุกคนนะ เป็นปรสิตที่เหมือนในคอมเลย เหมือนมาก แต่อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือน แต่ก็เหมือนในคอมแบบ ผมให้ประมาณ 90% จริงๆ ทุกคนเห็นในอันนี้ไหมในคอมอะที่มันจะมียังไงล่ะทุกคนที่แบบเป็นต้นไม้ที่สามารถแพร่กระจายสปอร์อะไรได้ใช่ไหมแบบโตถึงระดับ 4 ใน add-on นี้ก็ทำได้นะทุกคนนะ ก็เกินแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปพูดต่อในคลิปเลยละกัน โอเค let's go man ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นกล่องผมนะ แล้วทุกคนก็จะเห็นปรสิตที่เป็นบัวตรงนั้นด้วย ใช่แล้วเห็นไหมมีต้นไม้ตรงนั้นด้วย ถือว่าเกิดเร็วใช้เล่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปรสิตนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนนะ ไข่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มจากชุดที่ 1 กันก่อนดีกว่า โอเค มาเริ่มจากชุดแรกกันทุกคนนะ ก็เป็นหัวของ อะไรอะ ของอะไรไม่รู้อะ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบินได้ทุกคนนะ นี่จะเป็นไก่ แล้วก็จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่ทราบชื่อ อันนี้ก็จะกลายเป็น ก็เจ๋งดีนะผมว่า ตัวนี้น่าจะเป็นไก่ปะใช่หัวไก่ แค่ตัวไก่ก็น่ากลัวละ หัวไก่นี่มันยังไงไม่รู้อะ นี่คือหมูที่ ติดเชื้อปรสิตเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ เรียบร้อยละ อุ้ย มีแมงมุมด้วยนะ เห็นไหม นี่คือแมงมุมกลายพันธุ์ทุกคน ใช่แล้ว นี่ก็จะเป็นไอ้อะไรนะ raptor อะไรสักอย่าง อะไรอย่างที่แบบอันนั้นได้ ไอ้นี่คือตัวอันตรายสุดๆเลย มัน warp ได้ ไม่ใช่ต้องบอกว่ามันล่องหนได้ ชุดหนึ่งก็จบประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูชุดที่2กันเลยทุกคน โอเคทุกคนเรามาเริ่มดูชุดที่2เลยนะ ก็อาจจะมีกระตุกบ้างเพราะว่ามันเกิดเยอะมากเลย spawn เยอะมากเลยทุกคน ก็มาดูนี่ก็จะเป็นหัวของ villager ใช่ปะใช่หัวของ villager ทุกคน นี่จะเป็นตัวนี่ไง raptor นะทุกคนตัวแพร่กระจายเชื้อ นี่ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่ทราบนะ ไม่รู้ว่ามันกลายพันธุ์จากตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ น่าจะเป็นไอตัว อันนี้นะ ไอตัว warp ล่องหนหรือเปล่า ที่มันแบบกลายพันธุ์ขึ้นอ่ะ ใช่ใช่ คลิปนี้ก็จะไปแบบรวดเร็วนะทุกคน เพราะว่าตัวปรสิตมันเยอะมาก นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ ลืมบอกไปว่าที่ผมเอา add-on ตัวนี้มา เพราะว่าผมได้โพสต์ในหน้าชุมชนของช่องไว้แล้วว่า ทุกคนเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะ ปรสิตนี้ให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาตัวไหน ทุกคนก็เลือกอันที่1มากกว่า ก็เลยโอเค ก็เลยเอาตัวนี้มาก่อน ส่วนตัวที่2เรามาดูต่อในคลิปหน้าแล้วกัน ก็จะมีประมาณนี้เนาะ หมามีหมาด้วย แล้วก็มีอันนี้คือตัวอะไรอะ รู้สึกมันจะเป็นหัวแกะนะ ใช่ไหม ใช่ใช่หัวแกะ โอเค ไปดูชุดที่3มาเลยทุกคน โอเคนะทุกคนนะ ก็สำหรับชุดที่3นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตัวแรกเลย ก็จะเป็นNPC ที่กลายพันธุ์แล้วนะ ก็จะเถื่อนๆหน่อย นี่ก็จะเป็นบัวทุกคน ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนแมงมุมเลยนะ ระดับไหนผมไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่ทราบนะ สเกลิตันปะ อาจจะเป็นไปได้ ส่วนนี้เป็น ตัวอะไรไม่รู้ เอาว่ามันกลายพันธุ์ได้โหดมาก ส่วนนี้คือแกะทุกคนดูดิ เป็นตุ่มอ่ะ ก็อย่าแยงดี อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บินได้นะทุกคนนะ ถ้าถามผมว่าอันตรายไหม ผมว่าอันตรายมาก โอ้ย ตัวนี้ อุ้ย อะไรของมันอ่ะ อุ้ย แมงมุม แมงมุมยักษ์ แล้วก็ ไม่ใช่ NPC นี่มันซอมบี้เวอร์ชันไหนวะเนี่ย ก็กลายพันธุ์ที่แบบทุเรศดี <laughs> โอเคไปดูชุดที่ 4 กันเลยดีกว่า เดี๋ยว มันเกิด อะไรวะเนี่ย ไปดิชุดที่ 4 ไปเลย โอเคนะชุดที่ 4 ผมก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วใครจำต้นตรงนี้ได้บ้างตอนต้นคลิปที่มันยังเป็นสปอร์อเล็กอยู่มันก็เริ่มวิวัฒนาการเป็นสปอร์อันที่ 2 แล้ว แต่ว่าของ mod นี้ข้อเสียมันเลยมันคือมันไม่ทำลายพื้นที่นะที่แบบเป็นแบบเขาเรียกบล็อกติดเชื้อ นั่นแหละ มาดูจากตัวแรกจากที่4ปะจำไม่ได้ก็กลายเป็นม้ากลายพันธุ์นะโอ้ตรงนี้รู้สึกว่า frame rate drop มาก ขอมาตรงนี้ก่อนละกัน drop จริง drop จริง โอเคก็จะเป็นหมีแข่งกลายพันธุ์นะแล้วก็เอ้ยอันนี้ตัวนี้อันตราย Enderman นะทุกคนความสามารถในการ warp ก็มีนะก็เหมือน Enderman ธรรมดาแต่ว่าเถื่อนกว่าไล่ฆ่าไม่เลือก นี่ก็จะเป็นแมงมุมยักษ์เห็นไหมทุกคนดูดิ ดูมันวิ่ง มันวิ่งอะโอ้โห ผมเล่นแล้วผมตกใจน่ากลัวมากนะ นี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้อะตัวเล็กมากเลย นี่ก็จะเป็น ต้นไม้ระดับ 4 ใช่ไหม จะเป็นชาย stage 4ต้นไม้อะไรกระโดดได้วะผมยังสงสัยอยู่ นี่ก็จะเป็น stage 2ที่ทุกคนเห็นไปเนาะใช่ไหมอ๋อ stage 3เดี๋ยวนะที่เราเห็นมันคือ stage 3เหรอ ส่วนนี้ก็โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลย อ่ะก็น่าจะเหลือ สุดท้ายแล้วมั้งสำหรับเซตสุดท้ายนะเดี๋ยวเราไปดูเซตสุดท้ายกันดีกว่าผมรีบมาก โอเคทุกคนนะสำหรับเซตสุดท้ายก็มาถึงแล้วมันก็อยู่ในมือผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ stage 2เนาะเนี่ย stage 2แล้วก็นี่ก็จะเป็น stage 1นะทุกคน ทุกคนดูดิคือแบบมันเยอะมากเลยมันเกลื่อนแบบไปหมดแล้วอะ ทำไงดี อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย แมงมุมนะ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่เถื่อนน่ากลัว นี่ก็จะเป็นโอ้ยไอ้นี่ไงนี่มันล่องหนได้ น่ากลัวเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นโอ้โหน่าเกลียดน่ากลัวมาก แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลย คลิปนี้นั่นแหละก็จะรวดเร็วหน่อยเนาะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะก็อาจจะรวดเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่าประหยัดเวลาเนื่องจาก ไอ้เขาเรียกไง monster ใน add-on นี้นะพวกปรสิตมันเยอะ นะทุกคนก็เลยทำให้ผมแบบต้องรีบนะทุกคนอีกอย่างมัน lag และกระตุกมากเพราะว่ามันกองกันนะทุกคนแล้วก็อัตราการ spawn คือเยอะมากเช่นไอ้ข้างหลังตรงเนี้ยเพิ่ง spawn ต่อหน้าผมเมื่อกี้เลยเห็นไหม นั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าก็น่าจะเป็นปรสิตเหมือนกันนะทุกคนขอ spoil ไปก่อนเลยแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เหนือกว่าโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กันด้วยบ๊ายบาย